สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านผมนายแพทย์กิตติพงศ์ วัฒนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกับทุกคนเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะพูดแต่มันสำคัญมากๆนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเรื่องเพศในวัยชรานี่ มันสามารถช่วยชีวิตคุณได้จริงๆนะบางคนอาจจะไม่เชื่อแต่นี่คือความจริงที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รับรองเลยครับผมทำงานเป็นหมอมากกว่าสามสิบห้าปีแล้วนะครับเจอผู้ป่วยมาเยอะแยะ และที่ผมสังเกตเห็นก็คือหลายคนเมื่ออายุมากขึ้น ก็มักจะคิดว่าเรื่องเพศมันไม่สำคัญแล้ว บางคนก็รู้สึกอายที่จะพูดถึง บางคนก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับคนแก่แต่จริงๆเนี่ยแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ ถึงช่วยปกป้องสุขภาพ ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต และที่สำคัญ มันทำยังไงถึงจะดีต่อสุขภาพจริงๆผมจะอธิบายแบบละเอียด มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจเรื่องสุขภาพอยากรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับในสังคมไทยเรานี่เรื่องเพศของคนแก่มันเป็นเรื่องต้องห้ามเลยครับ หลายคนคิดว่าพอแก่แล้วก็ไม่ควรจะมีเรื่องพวกนี้ บางคนก็คิดว่าความต้องการทางเพศมันจะหายไปเมื่ออายุมากขึ้นแต่นี่มันเป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่มากเลยนะครับความจริงแล้วหลายๆคนที่มีอายุมากก็ยังมีความต้องการทางเพศอยู่ และนั่นมันเป็นเรื่องปกติมากครับ ไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมแต่อย่างใด ผมในฐานะหมอที่ทำงานมานานกว่าสามสิบห้าปี ผมเห็นผู้ป่วยหลายคนที่กดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตใจไปด้วยท่านอาจารย์หลายท่านบอกว่าชีวิตทางเพศที่ดีมันให้ประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนการลดความเครียดการผ่อนคลายสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้แบ่งแยกตามอายุหรอกครับแก่หรือหนุ่มก็ต้องการสิ่งเหล่านี้เหมือนกันการมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเอง มันช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ช่วยให้สุขภาพจิตใจดีและสุขภาพกายก็แข็งแรงตามไปด้วย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำลายความเข้าใจผิดเหล่านี้ และส่งเสริมให้คนสูงอายุมีชีวิตทางเพศที่ดีต่อสุขภาพครับเอาละครับตอนนี้เราลองมาดูกันว่าการช่วยตัวเองมันมีผลดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง ผลดีมันมีเยอะกว่าที่หลายคนคิดนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนสูงอายุแล้วมันมีบทบาทสำคัญมากในการรักษาสุขภาพทั้งกายและใจ และนี่ไม่ใช่แค่ผมพูดเองนะครับมันมีงานวิจัยรับรองด้วยอย่างแรกเลย การช่วยตัวเองมันช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆครับ เวลาคุณได้รับความพึงพอใจทางเพศ สมองจะหลั่งสารที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินกับออกซิโทซินสารพวกนี้มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขผ่อนคลายสบายใจครับสำหรับคนแก่ที่มักจะมีความเครียดในชีวิตประจำวันมีความวิตกกังวล การได้ผ่อนคลายแบบนี้มันสำคัญมากเลยครับต่อมาก็เรื่องการไหลเวียนของเลือดครับการกระตุ้นทางเพศมันทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นหัวใจทำงานได้ดีขึ้นภาระของหัวใจก็ลดลง สำหรับคนสูงอายุที่มักจะมีปัญหาเรื่องหัวใจ ความดันโลหิตสูง การมีเลือดไหลเวียนที่ดี มันช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้เยอะเลยครับ และที่สำคัญมันยังช่วยเพิ่มพลังงาน เพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้กับร่างกายด้วย เรื่องฮอร์โมนก็สำคัญนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นฮอร์โมนเพศทั้งของผู้ชายและผู้หญิงมันจะลดลง แต่การช่วยตัวเองหรือมีเพศสัมพันธ์ มันช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเหล่านี้ได้อย่างธรรมชาติครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่กำลังเข้าวัยหมดประจำเดือน การมีกิจกรรมทางเพศมันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ดีเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องภูมิคุ้มกันครับ มีงานวิจัยพบว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเองมันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ต้านทานโรคได้ดีขึ้น ไม่ค่อยเจ็บป่วยง่ายๆ ผลดีเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความพึงพอใจทางเพศนะครับ มันคือการดูแลสุขภาพกายและใจแบบองค์รวม โดยเฉพาะในวัยชรา ความสำคัญของมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก มาดูกันต่อว่าการช่วยตัวเองมันช่วยเรื่องสุขภาพจิตใจยังไงบ้างครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอย่างเดียวนะ มันช่วยจิตใจเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะคนสูงอายุที่มักจะรู้สึกเหงา วิตกกังวล การมีสุขภาพจิตที่ดีมันสำคัญมากครับ อันดับแรกเลย มันช่วยลดความเครียดและให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ความสุขทางเพศ มันทำให้สมองหลั่งสารที่ทำให้รู้สึกดี รู้สึกสงบ รู้สึกมีความสุข โดยเฉพาะคนแก่ที่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีคนคุยด้วย การได้ผ่อนคลายแบบนี้มันช่วยได้มากเลยครับ เมื่อคุณปลดปล่อยความเครียดออกไป สุขภาพจิตก็จะดีขึ้น จิตใจก็จะสงบ อีกอย่างที่สำคัญคือ มันช่วยเพิ่มความนับถือตัวเองครับ คนแก่หลายคนมักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่สำคัญ แต่การดูแลความต้องการทางเพศของตัวเอง มันแสดงให้เห็นว่าคุณยังใส่ใจตัวเอง ยังรักตัวเอง การมีความรู้สึกที่ดีต่อร่างกายของตัวเอง การยอมรับตัวเอง สิ่งเหล่านี้สำคัญมากต่อสุขภาพจิตใจครับ แล้วก็มีเรื่องสมองด้วยนะครับ การมีกิจกรรมทางเพศมันกระตุ้นสมองให้ทำงานช่วยรักษาสมรรถภาพทางสติปัญญา มีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยเรื่องความจำสมาธิ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมด้วยครับสำหรับคนสูงอายุที่กลัวเรื่องสมองเสื่อม การดูแลสุขภาพทางเพศก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันได้ การดูแลสุขภาพจิตใจเนี่ยมันสำคัญพอๆกับการดูแลร่างกายเลยนะครับ เมื่อคนสูงอายุดูแลทั้งใจและกายคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ชีวิตประจำวันก็จะเต็มเปี่ยมมากขึ้นครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าจะทำยังไงให้การช่วยตัวเองมันดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุขทางเพศอย่างเดียว แต่มันเป็นนิสัยที่ดีที่ช่วยรักษาสุขภาพได้ ผมจะแนะนำวิธีการที่เหมาะสมและปลอดภัยให้ฟังครับ อันดับแรกเลย ต้องฟังเสียงของร่างกายตัวเองครับ อย่าฝืน อย่าทำเกินไป ให้ทำตามสภาพร่างกายและอารมณ์ของคุณ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากแล้ว ร่างกายเราไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วนะครับต้องทำตามจังหวะที่ร่างกายสบาย ไม่ควรทำจนเหนื่อยเกินไป ต่อมาก็เรื่องบรรยากาศครับต้องหาสถานที่ที่เงียบสงบสบายใจ อาจจะเปิดเพลงเบาๆปรับแสงไฟให้นุ่มนวลสร้างบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกดี เพราะถ้าคุณเครียดผลของการช่วยตัวเองก็จะลดลงไปด้วย ดังนั้นต้องผ่อนคลายเป็นหลักครับการออกกำลังกายเบาๆก็สำคัญนะครับการเดินเล่น โยคะหรือกายบริหารเบาๆ มันช่วยให้เลือดไหลเวียนดีช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศด้วย งานวิจัยบอกว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอมันช่วยเรื่องเพศได้ดีเลยครับถ้าคุณมีคู่ครองการสื่อสารกันก็สำคัญมากครับพูดคุยกันเรื่องความรู้สึกความต้องการของแต่ละคนเข้าใจกัน ไม่จำเป็นต้องบังคับมีเพศสัมพันธ์ถ้าไม่พร้อมแต่การใช้เวลาร่วมกันเอาใจใส่กันมันช่วยให้สุขภาพกายและใจดีขึ้นครับแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพสม่ำเสมอด้วยนะครับโดยเฉพาะในวัยชราแล้วต้องไปหาหมอเป็นประจำ ถ้ามีปัญหาเรื่องเพศอย่าอายที่จะปรึกษาหมอเพราะหมอพร้อมช่วยเสมอครับการช่วยตัวเองอย่างถูกวิธีมันช่วยรักษาสุขภาพกายและใจช่วยให้วัยชราของคุณมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับตอนนี้ผมอยากจะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันนะครับเพราะเวลาผมตรวจผู้ป่วยมีคนถามเรื่องพวกนี้บ่อยมากเลยคำถามแรก หลายคนถามว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการแข็งตัวควรไปหาหมอแผนกไหนดีครับ คำตอบก็คือคุณสามารถไปหาหมอที่คลินิกเวชศาสตร์ครอบครัวหรือหมอโรคทางเดินปัสสาวะครับ พวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่าอายนะครับเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ตามอายุและมีวิธีรักษาหลายแบบเลยคำถามที่สอง มีผู้ป่วยเคยบอกผมว่า ไม่ได้มีอารมณ์มาหลายปีแล้ว แล้วก็สังเกตว่าน้ำอสุจิไม่มีกลิ่นเหมือนเมื่อก่อนนี่ผิดปกติไหม คำตอบคือเมื่ออายุมากขึ้นฮอร์โมนลดลง น้ำอสุจิก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับทั้งปริมาณกลิ่นและคุณสมบัติอื่นๆแต่ถ้าคุณกังวลควรไปปรึกษาหมอเพื่อตรวจดูว่าทุกอย่างเป็นปกติหรือเปล่าครับคำถามที่สามมีคนถามว่าเครื่องแข็งไม่ค่อยขึ้นแล้วก็เหนื่อยง่าย โดยเฉพาะหลังจากที่คู่ครองเสียชีวิตไปแล้ว ควรทำยังไงดี เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ การสูญเสียคนรักมันส่งผลต่อทั้งจิตใจและร่างกาย ผมแนะนำให้คุยกับหมออาจจะต้องตรวจฮอร์โมนตรวจสุขภาพโดยรวมและอาจจะได้รับคำแนะนำเรื่องการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพจิตหรือยาช่วยถ้าจำเป็นครับคำถามที่สี่ ผู้หญิงสูงอายุก็ช่วยตัวเองได้เหมือนกันไหมครับ คำตอบคือ ได้แน่นอนครับผู้หญิงก็มีความต้องการทางเพศเหมือนกันและก็ได้ประโยชน์เหมือนกันทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมน การไหลเวียนเลือด สุขภาพจิตใจ ทุกอย่างเหมือนกับผู้ชายเลยครับคำถามสุดท้าย ควรทำบ่อยแค่ไหนถึงจะดีครับ คำตอบก็คือ ไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการและสภาพร่างกายของแต่ละคน บางคนอาจจะสัปดาห์ละครั้ง บางคนอาจจะถี่กว่าหรือน้อยกว่า ที่สำคัญคือฟังเสียงร่างกายอย่าฝืนตัวเอง และทำ เมื่อคุณรู้สึกอยากทำจริงๆครับ ในที่สุดแล้วการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุขทางเพศนะครับ มันคือการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างครบถ้วน มันช่วยให้หัวใจแข็งแรง เลือดไหลเวียนดี ฮอร์โมนสมดุล จิตใจแจ่มใส ภูมิคุ้มกันแข็งแรง และที่สำคัญมันช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผมในฐานะหมอที่ทำงานมากกว่า สามสิบห้า ปี อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าอายที่จะดูแลตัวเองในทุกๆด้าน รวมถึงเรื่องเพศด้วย มันไม่ใช่เรื่องต้องห้าม มันไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย มันคือสิทธิ์ของคุณที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพ แม้จะอายุมากแล้วก็ตาม สังคมไทยเราอาจจะยังมีความเชื่อบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เราควรจะเปิดใจกว้างขึ้น ควรจะพูดคุยกันเรื่องสุขภาพทางเพศอย่างตรงไปตรงมา ครอบครัวควรเข้าใจ หมอควรเข้าใจ และตัวเราเองก็ควรเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพทางเพศมันสำคัญ ไม่แพ้การดูแลสุขภาพด้านอื่นๆเลย ถ้าคุณมีคู่ครอง พูดคุยกัน เข้าใจกัน สนับสนุนกัน ถ้าคุณอยู่คนเดียวก็ดูแลตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้ความต้องการของร่างกายและจิตใจถูกทอดทิ้ง และที่สำคัญที่สุด ถ้ามีปัญหาอะไร อย่าอายที่จะไปพบหมอ เพราะหมอพร้อมช่วยเสมอครับ การมีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องเพศ การยอมรับตัวเอง การดูแลความต้องการของตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีความสุข มีสุขภาพดี และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมในวัยชราครับ อย่าให้อายุเป็นอุปสรรคต่อการมีชีวิตที่มีคุณภาพ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่มีประโยชน์ อยากรู้เคล็ดลับการดูแลตัวเองในวัยชรา อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะคอยนำเสนอเนื้อหาดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกคนอย่างต่อเนื่อง จำไว้นะครับว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้มีแค่ร่างกายที่แข็งแรง แต่ต้องมีจิตใจที่ดี และความสมดุลในทุกๆด้านของชีวิต รวมถึงชีวิตทางเพศด้วย ดูแลตัวเองให้ดี มีชีวิตที่มีความสุข และอย่าลืมว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในทุกช่วงวัยของชีวิตครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ